ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเกิดขึ้นทุกวัน ทั้งที่เราเห็นที่เป็นข่าว และที่เราไม่ได้เห็น และในทุกๆครั้งที่เกิดอุบัติเหตุ ย่อมมีการสูญเสีย มากบ้าง น้อยบ้าง บางครั้งก็มีคนบาดเจ็บเสียชีวิต หรือบางรายอาจพิการ หรือบางเหตุการณ์ บางครั้งทำให้ทรัพย์สินคู่กรณีเสียหายเป็นจำนวนมาก ประกันรถยนต์จะเข้ามาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในยามที่เกิดอุบัติเหตุ ให้เราเดือดร้อนน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นขับรถทุกครั้งค่ะ ต้องมีประกันทั้งภาคบังคับ คือพรบ และประกันภาคสมัครใจนะคะ อย่าขับรถที่ไม่มีประกันภัย วันนี้หากเราทำชั้นหนึ่งไม่ไหว ให้ใช้สองบวก สองบวกของครูเอ๋ค่ะ ตอนนี้มีโปรซึ่งจะปิด ยี่สิบสาม ธันวานี้เท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะเพื่อนๆ โปรนี้นะคะ ปิดถึงแค่ ยี่สิบสาม ธันวานี้เท่านั้น สองบวกนี้เบี้ยเริ่มต้นเพียงปีละ ห้าพันห้าร้อย บาท สามบวกเริ่มต้นที่ปีละ สี่พันแปดร้อย บาท หากชั้นหนึ่งไม่ไหว สองบวกไม่ไหว สามบวกก็ยังไม่ไหว ให้เพื่อนๆเลือกใช้ชั้นสามธรรมดาค่ะ เก๋งนะคะ เบี้ยเพียงปีละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ฟังไม่ผิดอีกแล้วค่ะ เพียงปีละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท รถกระบะเพียงปีละ สองพันเจ็ดร้อย บาท เท่านั้น อย่าขับรถที่ไม่มีประกัน เพราะทุกการขับขี่นั้นมีความเสี่ยง ด้วยความห่วงใย ครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ